ขอความสุขสวัสดีโชคดีมีชัยบังเกิดแก่ชาวลัคนาสิงห์ทุกท่านนะครับอวยพรให้ก่อนเพราะเห็นดาวจรแล้วเนี่ย ต้นเดือนเมษาค่อนข้างจะ ต่อสู้กับ ปัญหาอุปสรรคหลายๆอย่างดาวประจำตัวก็คือดาวพระอาทิตย์ เริ่ม 1 เมษายนนี่ก็ยังอยู่ที่ราศีมีนมาตั้งแต่นู่นแหละวันที่ 14 มีนาคมนะครับจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน อาทิตย์โคจรที่ราศีมีนเนี่ยอาทิตย์ได้ตำแหน่ง อุจจาวิราช คำว่าอุจจาวิราชเนี่ย ก็จะหมายถึงการที่ถูกคนอื่น ให้ ดำเนินการเรื่องต่างๆจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลก็ได้เพราะเหตุปัจจัยแห่งคนอื่น แต่ก็จะได้รับความสะดวกราบรื่นนะครับ ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นอุจจาวิราชแบบนี้ก็คล้ายๆราชาโชคนะถือว่า ตามมาตรฐานดาวอยู่ในตำแหน่งที่ดีกำลังจะขึ้นเป็น มหาอุด วันที่ 14 เมษายนนี้ก็เข้าเป็นมหาอุดทรงพลังมากเลยนะครับ ในช่วงต้นเดือนก่อนที่ค่อนข้างจะเจอเรื่องราวทั้งดีและร้าย อาทิตย์โคจรเป็นอุจจาวิราชในภพมรณะ บางท่านก็อาจจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศเดินทางไกลนะครับ แต่ถ้าท่านที่ไม่ได้ไปไหนแนะนำแก้เคล็ดสักหน่อย คำว่ามรณะเนี่ย ถ้าใครอยากจะไปบริจาคเลือดก็ดีนะครับอาทิตย์คือเลือดสายตาหัวใจ นะก็ไปบริจาคเลือดสร้างกุศล ให้แก่คนป่วยคนเจ็บคนตาย ถ้าบางท่านพอมีกำลังทรัพย์ อาทิตย์ร่วมกับพระราหูเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องเสียทรัพย์นะครับ แล้วราหูร่วมกับพระศุกร์เนี่ยเสียด้วยความยินดีพอใจ นะแล้วก็อาทิตย์ร่วมกับดาวพุธเนี่ย จะเป็นลักษณะของการบอกกล่าวเชิญชวน แล้วก็อาทิตย์ร่วมกับพระเสาร์นี่คือการอยู่ไม่นิ่งต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนที่เคลื่อนไหว นะครับเหงื่อตกยางออกเลยทีเดียว ไป เหงื่อตกยางออก เสียทรัพย์พูดคุยเกื้อหนุนกัน ด้วยการสร้างกุศลทำบุญนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเพราะการที่ราหูเจอกับอาทิตย์เนี่ย จะมีเหตุต้องเดินทางไกลเจอความยุ่งยากเหนื่อยยากบางคนก็เจอความพลัดพรากสูญเสีย แล้วดาวอาทิตย์ร่วมกับ พุธศุกร์ราหูเสาร์เนี่ย ดาวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยราหูเสาร์มาเจอกัน อาทิตย์พุธศุกร์เข้ามาเจอกันได้ทั้ง คู่ติดต่อเจรจาคู่สมพลคู่ทาสคู่มิตรคู่ศัตรู รวมกันอยู่ตรงนี้อีรงตรงนางมากแต่ว่าอยู่เรือนภพทุสถานภพก็คือเรือนที่ไม่ดี จึงแนะนำในการสร้างกุศลเช่นนี้นะครับ เมื่อสร้างกุศลแบบนี้แล้วเนี่ย ก็อุทิศบุญ ให้กับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องผูกพันกันมา ทั้งดีและร้ายนะครับเป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวรและผู้เกื้อหนุน รวมทั้งผู้ที่ตน มีกรรม ติดค้างมีหนี้สินยังติดกันอยู่มีคำสาบาน ยังผูกมัดกันไว้อยู่ ก็อุทิศบุญให้คนเหล่านั้นเสร็จแล้วก็ขออโหสิกรรม ด้วยกุศลผลบุญนี้จะทำให้ลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนที่ปฏิบัติเช่นนี้ จะผ่านทุกโศกโรคภัยนะครับเมื่ออาทิตย์โคจรในภพมรณะก็ปฏิบัติแบบนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่อาทิตย์ดับ อาทิตย์ดับก็คือตัวคุณน่ะมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยอารมณ์จะร้อนสติปัญญาจะไม่ใช้แต่ถ้า เริ่มต้นด้วยการมีสัมมาทิฏฐิก็คือมีความเห็นที่ถูกต้องรู้จักบาปบุญคุณโทษเห็นแจ้งซึ่งอริยสัจเห็นความทุกข์ของตัวเองเห็นความทุกข์ของคนอื่น แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน ถือว่าปรับความคิดให้เป็นสัมมาทิฏฐิ จากนั้นก็ เตรียมข้าวของข้าวปลาอาหารบริจาคเลือดได้บริจาคเลือดไม่ได้ ก็เป็นข้าวปลาอาหารที่จะไปต่ออายุสร้างเลือดสร้างเนื้อให้แก่คนอื่นๆต่อ บางคนออกโรงทานบางท่านก็ไปทำบุญจะให้ชีวิตสัตว์ใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับ ถือว่า เป็นไปตามดาวดีกว่าให้ดาวมาทำให้เราเป็นการเป็นไปตามดาวก็คือการทำกุศลเช่นนี้แล้วอุทิศบุญให้แก่ผู้ที่มีกรรมผูกพันกันมาดังกล่าว แล้วขออโหสิกรรมอาทิตย์นี้จะทรงพลังมากขึ้น บางท่านจะโชคดีมีชัย ได้ลาภได้ผลจากต่างถิ่นแดนไกลหรือคนทางไกล บางท่านก็จะได้ลาภได้ผลจากวัดวาอารามจากโรงพยาบาล จากสถานที่ที่ตัวเองไปทำบุญนะครับ แล้วบางท่านเนี่ยก็จะได้รับพลังวิเศษ พลังที่จะทำให้ตัวเองมีความกระตือรือร้น แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือตัวปัญญาและการได้ซึ่งกัลยาณมิตรหรือ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคติสอนใจเกิดสติเกิดปัญญานึกคิดได้เป็นสัมมาสังกัปปะอันนี้ก็เรียกว่าอริยมรรคเกิดแล้วแก่ตัวท่านเองนะครับ แล้วบางท่านก็ พยายามที่จะ ไม่ให้บาปกรรมทั้งหลายมันเกิดโดยไม่ทำเพิ่ม ที่มีอยู่ก็พยายามละ แล้วก็ประกอบอาชีพที่สุจริตโอ้โหอริยมรรคมาแล้วโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลัง อยู่ในเส้นทางแห่งการปฏิบัติเพื่อล่วงพ้นความทุกข์ยากลำบากทั้งหลาย และถ้าปฏิบัติได้ดังนี้แล้วนะครับก็จะมีแต่ความโชคดีมีชัย นะ ลาภผลจะมีคนอื่นอำนวยให้และได้พบกัลยาณมิตร บรรดากิจการงานต่างๆหรือแม้แต่พฤติกรรมการกระทำจะเป็นไปสมปรารถนาดังความตั้งใจของตัวเองเอาอาทิตย์มาอยู่เรือนของพระฤหัสบดีนะครับ ส่วนเจ้าเรือนพระฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในภพกัมมะนะ อันนี้ก็ถือว่าได้เกณฑ์ที่ดีต่อดวงชะตานะ ทำให้เกิดความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแล้วพระฤหัสบดีในนวางเนี่ยก็ อยู่ที่ภพวินาศเป็นมหาอุด จะแปลว่า กุศลผลบุญที่ได้สร้างได้ทำได้สละแบ่งปันมานั้น จะเกื้อหนุนให้คุณหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับเป็นดังนี้อันเนี้ยดาวที่มีความสัมพันธ์กันนะ ทีนี้อาทิตย์ในช่วง1 ถึง 14 เมษาเนี่ย จะร่วมกับพุธพุธคือใคร พุธจะโคจรอยู่ที่ภพมรณะ พุธคือดาวภพกระดุมพระ กระดุมพระในที่นี้จะแปลว่าเงินทองหมุนเวียนใช้จ่าย อยู่ในภพมรณะเป็นประเป็นนิจมีแต่จ่ายออกลดน้อยถอยลงประกอบการค้าขายก็ขาดทุนอันนี้ความเป็นประเป็นนิจ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยจะต้องพึ่งพาอาศัยบุคคลอื่นนะครับ การลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงระงับไว้ก่อนเพราะราหูเจอกับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูถูกหลอกถูกโกงเสียหายได้เจ็บไข้ได้ป่วยเดินทางไกลตกงานเป็นไปได้หมดนะครับ พุธเจอกับดาวพระศุกร์อันนี้ดีศุกร์จะช่วยพุธ เพราะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำถือว่าก็ยังพอมีเงินมีทองนะที่ได้รับการสนับสนุนเกื้อหนุนหนึ่งจากที่ตัวเองทำงานไว้เป็นผลงานอย่างที่สองก็เพื่อนพี่น้องสงเคราะห์กันนะครับอันนี้เรียกว่าดาวคู่ธาตุเข้ามาสนับสนุนนะคนร่วมงานเกื้อหนุนสนับสนุนกัน สนับสนุนเพื่อนพี่น้องนะเจ็บไข้ได้ป่วยเดินทางไกลมีคนเกื้อหนุนนี่คือพุธกับ ดาวพระศุกร์ ร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำเจอกับพระเสาร์อันนี้ดี ตรงที่ว่าเสาร์นั้นเป็นดาวภพอริแต่ก็เป็นคู่สมพลกับพุธ จะกู้จะยืมได้นะครับเครดิตดีนะนำไปใช้จ่ายหรือจะเกื้อหนุนคนป่วยคนเจ็บคนตายอานิสงส์ก็จะเห็นนะจะมีโชคมีลาภมีผลได้เงินได้ทองจากบุญกุศลที่ได้ทำนั้นแล้วทีนี้พุธอีกดวงหนึ่งคือดาวภพลาภะ เมื่อคุณได้สร้างกุศลผลบุญ นั้นๆแล้วเพื่อนพี่น้องเกื้อหนุนตัวคุณเองก็ ลงมือด้วยตัวเองในการสร้างบุญสร้างกุศลดาวลาภะก็อยู่ตรงนี้แหละ ที่ภพมรณะตลอดทั้งเดือนนะครับได้ลาภจากต่างถิ่นแดนไกลนะ แล้วดวงบางคนอาจจะมีความโชคดีโชคดียังไง โชคดีตรงที่ว่า บางคนก็อาจจะได้ลาภได้ผลจากทรัพย์สินมรดกหรือการได้ทรัพย์สินมรดกนะครับ ได้ลาภจากคนทางไกลนี่คือช่วงที่อาทิตย์ ดาวประจำตัวคุณมารุมมาตุ้มกันอยู่ ที่เรือนภพมรณะแต่เป็นเรือนพฤหัสบดีก็อย่าลืม ไม่ได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นท่องเที่ยวที่ไหน ก็เข้าวัดเข้าวาสร้างกุศลดังกล่าวนะครับจะมีลาภมีผลมีโชคมีชัยลาภผลที่ดีที่สุดสุดยอดที่สุดก็คือการมีสุขภาพที่ดีไม่มีโรคไม่มีภัยอันนี้สำคัญโดยเฉพาะช่วงที่ดาวอาทิตย์ตกภพมรณะร่วมกับพระราหูแล้วก็พระเสาร์เข้าร่วมเนี่ย โอกาสเสี่ยงมากที่จะ เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ค่อนข้างจะเรื้อรังรักษากันยาวนาน แต่การสร้างกุศลแบบนี้ดังกล่าวมาจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วใน เรือนลัคนาราศีสิงห์ตลอดทั้งเดือนนี้พระเกศเข้ามากลุ่มลัก เกตเป็นได้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นยักษ์มารหรือเทพเทวดาวิญญาณบรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ตลอดทั้งเดือน ในส่วนที่ดี บางท่านมีกุศลจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชา บางท่านก็คงไปหา พระหาอะไรมาบูชาจักได้จักมี บางท่านสร้างกุศลผลบุญอุทิศบุญแล้ว นี่ก็จะเป็นเทวดามาคอยคุ้มครองอยู่รอบตัวนะครับบางคนก็จะได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุ้มครองอยู่รักษาอันนี้คือพระเกศ แต่ขณะเดียวกันผู้ที่ก่อแต่บาปกรรม หลอกลวงคดโกงคนอื่นเขา อยู่กับการทำร้ายทำลายทำมิจฉาอาชีวะประกอบอาชีพที่ไม่เหมาะไม่สม พระเกศก็จะเข้ามาซ้ำ บาปกรรมให้รุนแรงมากขึ้น อาทิตย์ก็จะดับก็จะหมายความว่าเจอความวิบัติเจอโรคภัยไข้เจ็บมีคดีความ และ ถูกจับจองจำนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ เมื่อเข้ามาเจอกับพระราหูดาวภพปัตตนิ ในฐานะที่เป็นดาวบาปเคราะห์ก็จะหมายความว่าการถูกผูกมัด ปัตตนิแปลว่าการผูกมัดก็ได้สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบคู่ครองคนรักหุ้นส่วน นะ อันนี้จะหมายถึงการผูกมัดนะครับ แล้วที่แปลอย่างนี้ก็เพราะว่าในนวางนี่สิ ดาวพระเสาร์เป็นประเกษตรอยู่ในภพวินาศในลักษณะนี้คือทำลายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ประกอบอาชีพมิจฉา อาชีวะ หลอกลวง คดโกง มีหนี้ไม่ใช้โกงเขาทำร้ายเบียดบังเอาถึงคราววิบัติ ในเดือนเมษาและพฤษภานี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ทำกุศลไว้ก็ไม่ต้องห่วง จะเป็นเรื่องที่ดีต่อดวงชะตา แล้วทีนี้ในช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะโอ้โห อาทิตย์คือดาวประจำตัวคุณนะครับ เมื่อเข้าสู่ภพสุภะตรีโกณถึงพระเกศ บุญบารมีเก่ามาให้สมหวัง ได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะมาเกื้อหนุนกัน นี่เรียกว่าบุญญาธิการ บุพเพกตะบุญญาตา มาส่งมาเสริมดวงชะตาให้ยิ่งใหญ่ ให้ก้าวหน้าให้สำเร็จ ใครที่เหนื่อยยาก ในช่วงต้นเดือนมาถึงกลางเดือน ช่วงนี้คือช่วงที่นั่งบัลลังก์ เพราะการที่จะขึ้นสู่ที่สูงขึ้นนั่งบัลลังก์ได้ แล้วค่อยคำรามเนี่ย มันก็จะต้องก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ในแต่ละขั้นย่อมมีขวากหนามและอันตราย เมื่อผ่านมาได้ด้วยปัญญาก็ถึงเวลา สู่จุดสุดยอด เรียกว่าบัลลังก์ราชสีห์คำรามได้เลย นะครับ เรียกว่าอาทิตย์ดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุดในภพสุภะ เป็นช่วงที่จะประสบความสำเร็จมากอย่างยิ่ง ต่อชีวิต แล้วในพื้นดวงชะตาท่านใดถ้ามีดาวพฤหัสรับอาทิตย์อยู่ที่ราศีเมษหรือราศีตุลนะครับ เป็นช่วงที่พีคที่สุด เพราะว่าอาทิตย์คือตัวคุณจะได้มิตรได้ผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาสนับสนุนเกื้อหนุน เป็นช่วงที่จะมีความโชคดีที่สุด เพราะว่าพฤหัสก็เป็นดาวภพปุตตะ ลูกน้องลูกหลานบริวารการพนันการเสี่ยงโชค อาทิตย์มาส่องนี่เรียกว่าพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คง มีโชคใหญ่ในปีนั้นดั่งประสงค์ อันนี้คือตัวพื้นดวงชะตาเพิ่มนะ แต่ถ้าดวงท่านใดมีราหูรับคิดมากหน่อย ระวังตัวหน่อย เนี่ยพื้นดวงชะตาจะไม่เหมือนกัน แต่เฉพาะดาวจรอาทิตย์มาอยู่ที่ภพสุภะเนี่ย บันเทิงมาก เป็นช่วงที่ใครที่ปรารถนายศตำแหน่งจะประสบความสำเร็จ ใครที่ปรารถนาความก้าวหน้าจะเจริญก้าวหน้า ใครที่ปรารถนาพบกัลยาณมิตรผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน นี่คือช่วงที่จะได้พบได้เจอ บางท่านปรารถนาสิ่งใดไว้ตั้งนานอยากให้สำเร็จในเร็ววัน ก็จะมาสำเร็จนับตั้งแต่ 14 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้ระบุว่าถึงแค่ อาทิตย์มาอยู่ที่เมษเท่านั้น เพราะว่าในกลางเดือนถัดไป 15-16 พฤษภาอาทิตย์เข้าสู่ราศีพฤษภก็ไปเจอกับพฤหัสจรได้คู่มิตรจร นะครับ แล้วก็เมื่อ เดือนถัดไป อาทิตย์เข้าสู่ภพลาภะ เป็นราชาโชคอีกต่างหาก ราบรื่นสำเร็จสมหวังหลายๆอย่างหลายๆประการนะครับ แต่มันจะเริ่มต้นกลางเดือนเมษายนนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนย่อมเจอปัญหาอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยใดๆ สู้อดทนเอา ใช้สติและปัญญาให้มาก ก็จะก้าวสู่ความสำเร็จในช่วงกลางเดือนแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็อาจจะยังฝืดๆเคืองๆอยู่ เพราะว่าอะไร ก็ดาวพุธก็ยังโคจรในภพมรณะเป็นประเป็นนิด ลาภผลก็เช่นเดียวกัน แต่ก็ให้ไปดูในนวางแต่ละช่วงเอาก็แล้วกันว่า พุธที่เป็นดาวภพการเงินการประกอบอาชีพของคุณเนี่ย แม้แต่เรื่องของโชคลาภ อยู่ตรงไหนในแต่ละช่วงวันนะครับชี้ให้ดู พุธเดินนะครับ ในวันที่ 1-3 เมษาพุธจะอยู่ที่ราศีสิงห์ เป็นมหาจักรและราชาโชคกุมลัคนา เพราะฉะนั้น อยู่ที่ฝีมือตนโชคลาภวาสนาอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านที่ชอบการเสี่ยงโชคก็ ไปดูเกี่ยวกับตัวเองทั้งสิ้นเลย อยู่รอบตัวเองวันที่ 1 ถึง 3 เมษายนนะครับ 3 ถึง 11 เมษาพุธจะถอยหลังเข้าสู่ภพวินาศราศีกรกฎ เป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย ตอนนี้แหละเตรียมจ่ายเลยครับ แต่ว่าจ่ายด้วยความสุขใจด้วยความยินดีนะ จ่ายตามแผนตามเรื่องที่จะจ่ายนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบการเสี่ยงโชคก็ดูจากการจ่ายนั่นแหละ วันที่ 11 เมษาถึง 17 เมษาเดินหน้าต่อเข้าสู่ราศีสิงห์กุมลักก็เกี่ยวกับตัวเองอีกแล้วนะครับ เรื่องเงินเรื่องทอง แล้วก็วันที่ 18 ถึง 20 เมษา เข้าสู่ภพกดุมภะอ้าว อันเนี้ยเป็นเกษตรมหาอุดในนวางได้เงินได้ทอง นะ สลิป เงินเข้าบัญชีนะครับ พิจารณาตรงนี้ตั้งใจทำหน้าที่การงานจะได้เงินได้ทอง วันที่ 4 จะเข้าสู่ตุลก็ถือว่ามีกำลังอยู่ดาวการเงินเข้าสู่ตุลภพสหัชชะนะ การเดินทางไกลเพื่อนทางไกลการติดต่อหาใครก็ตาม ถ้าต้องการเงินทอง ต้องการทวงหนี้ทวงเลยจะได้นะครับ 24 ถึง 26 เมษายนจะเข้าสู่ราศีพิจิกอันนี้ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ เรื่องของยวดยานพาหนะญาติพี่น้องบ้านเรือนที่อยู่อาศัย อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น และบางทีลาภผลก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ จนไปถึง 26 ถึง 30 เมษายน ช่วงนี้ลาภผลไม่ค่อยดีนะลาภผลไม่ค่อยดีเป็นช่วงของการจ่ายการเสีย เนี่ยตามพุธนวาง โคจร เมื่อพุธในราศีจักรอยู่ที่ภพมรณะ เรื่องของเงินทองการประกอบอาชีพนะครับ ช่วงจังหวะดีจังหวะร้าย ไม่ใช่ร้ายทั้งเดือน แต่ก็ไม่ได้ดีตลอดทั้งวัน อยู่ที่จังหวะ นอกนั้นก็ถือว่าดาวส่งผลดีต่อดวงชะตา แต่ช่วงที่จะต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ1 ถึง 3เนี่ยอังคารโคจรมาให้ลาภให้ผลตามครูบาอาจารย์ได้เลย เพราะว่าอังคารคือดาวภพ สุภะนะครับ พ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่อาศัยพันธุด้วย มาอยู่ที่ภพลาภะได้วรโคต แต่พอวันที่ 3 จะเข้าสู่ภพวินาศระวังที่สุดก็คือญาติผู้ใหญ่อาจจะ มีเรื่องเจ็บตัว ลดลาพาหนะมีเรื่องที่จะต้องซ่อมบำรุง เสี่ยงต่ออุบัติเหตุมากนะครับ อันนี้คือดูอังคารดาวพันธุและดาวสุภะเดินทางไกลไปต่างถิ่นก็ควรจะระมัดระวังอาจจะเจอเหตุเพศภัยอยู่เรื่อยๆ วันที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือ 3 ถึง 11 เมษายนนะครับ อังคารโคจรในภพวินาศแล้วอ่อนกำลังเป็นนิด ระวังเรื่องรถจะพังผู้ใหญ่ไม่สบาย มีเรื่องเจ็บตัวอังคารเจอกับ ดาวพระเสาร์ อันนี้ก็พึงระวังอุบัติเหตุนะโรคภัยไข้เจ็บคนผ่านเบียดเบียน ขับรถราพาหนะ บางคนก็ขับแบบพันๆคุณก็จะได้รับผลพลอยเสียไปกับเขาด้วย ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ นอกนั้นก็ถือว่าเป็นอยู่ด้วยความไม่ประมาทแคล้วคลาดปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเกื้อหนุน เมื่อสร้างกุศลตามที่บอกแล้ว โชคดีมีชัยสำเร็จสมหวังทุกประการแน่นอนครับ